ไวยทองเจริญครับสส อรพันธ์ ครับจากพรรคก้าวไกลในฐานะ ผมเองเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรและสองท่านก็เป็นกรรมาธิการ การศึกษาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ วันนี้ มารับหนังสือร้องเรียนจาก ลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เป็นมีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน และก็ครูรายเดือนเพื่อแก้ปัญหาสถานศึกษาขาดแคลนครูขั้นวิกฤต นักการภารโรง ก็ครูคลังสมองบุคลากรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์รวมทั้งพี่เลี้ยงเด็กที่การเรียนรวมนะครับจากที่ทราบเบื้องต้นก็คือ บุคลากรกลุ่มนี้นะครับถูกจ้าง มานานสุด ประมาณ15 ปี นะเป็น เรียกว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับลูกจ้างชั่วคราวได้รับเงินเดือนแบบคงที่ นะบางกลุ่มก็ได้ 15,000 บาทบางกลุ่มก็ได้ 9,000 บาทครับ แล้วก็เมื่อจ้างและปฏิบัติหน้าที่มา ทางราชการและหน่วยงานคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็น หน่วยงานที่เป็นผู้จ้างงานนะครับ ก็จะมีการสมทบ ค่าประกันสังคม ครับ ประกันสังคมครึ่งหนึ่งแล้วก็หักจากเงินเดือนของ บุคลากรกลุ่มนี้ครึ่งหนึ่งเป็นค่าประกันสังคม แต่มาถึงวันหนึ่งนะครับคือนับแต่ปี งบประมาณนี้คือปีงบประมาณ 2568 เนี่ย นะครับทางสพฐ.ด้วย ถูก กำหนดโดยสำนักงบประมาณหรือกรมบัญชีกลาง หรืออื่นๆนะครับหรือโดยรัฐบาล นะครับให้เปลี่ยนจากการ จ้างรายปี นะครับเป็นแบบจ้างเหมาบริการ ซึ่งเมื่อจ้างเหมาบริการทำให้มีผลกระทบคือ ผู้จ้าง ไม่ต้องสมทบค่าประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมถ้าจะเข้าระบบประกันสังคมก็ต้อง จ่ายเองเต็มจำนวน
ท่าน สุรวัฒน์ ทองบุนะครับท่านรองกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการ กรรมาธิการการศึกษาผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกๆแขนงสื่อนะครับ ตลอดจนนะครับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับกับผมนายวรวิทย์อัคราพิชาตินะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนนะครับอยู่โรงเรียนวัดวังขนายชัยการามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ครับในฐานะเป็นผู้แทนของลูกจ้างสพฐนะครับในทุกๆตำแหน่ง ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูขาดแคลนขั้นวิกฤตนะครับครูวิทย์คณิตนะครับครูพี่เลี้ยงเด็กพิการตลอดจนพี่ๆนักการภารโรงนะครับนำเรียนให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทราบเบื้องต้นว่าเราเนี่ยนะครับเข้ามาในโครงการคืนครูให้นักเรียนตั้งแต่ปี 2552 นะครับตามประกาศหรือระเบียบการรับสมัครของสพฐตามคุณวุฒิที่สพฐกำหนดนะครับก็คือปริญญาตรีทุกสาขากำหนดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งฝ่ายสนับสนุนการศึกษานะครับเราได้รับสิทธิประโยชน์นะครับก็คือสิ่งเดียวที่เรามีก็คือประกันสังคมที่เราจะต้องนำเงินของเราที่เป็นเงินเดือนเนี่ยนะครับส่งสมทบทุกเดือนนะครับเดือนละ750 บาทในเงินประกันสังคมเนี่ยมันก็จะ เป็นสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวบุคคลก็คือสิทธิรักษาพยาบาลนะครับสิทธิ ทำฟันสิทธิคลอดบุตรสิทธิ เบี้ยสงเคราะห์บุตรนะครับรวมไปถึงสิทธิทุพพลภาพต่างๆและอีกหนึ่งอย่างที่ได้สิทธิการหักประกันสังคมที่เราต้องหักทุกเดือนเนี่ยก็คือเงินออมนะครับที่เราจะได้สะสมเนี่ยไปใช้ในบั้นปลายชีวิตหลังจากอายุ 60 นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อในปี 2000 ตอนนั้นเราเข้ามาในปี 52 เนี่ยเราไม่ได้รับเงินเดือน 15,000 เลยนะครับเราได้รับเงินเดือน 4,800 บาท 4,800 บาทจะเป็นระยะเวลา 3 เดือน พอเราปฏิบัติหน้าที่ 3 เดือนตามเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดเนี่ยถึงจะปรับฐานเงินเดือนมาเป็น 7,940 บาท 7,940 บาทแล้วก็ถือว่าเราอยู่ในที่ตั้งเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เราก็ใช้น้อยอย่างประหยัดนะครับเราก็อยู่ได้ แล้วเราก็ได้รับอานิสงส์ของการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของในสมัยของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตอนนั้นเราได้อานิสงส์ได้ปรับฐานเงินเดือนด้วยจาก 7,900 เนี่ยกลายมาได้รับเงินเดือนเป็น 9,140 บาทแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจในปีนั้นนะครับหลังจากนั้นปรับเปลี่ยนรัฐบาลในปี 2554 รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับชูเชิดชูนโยบายคุณวุฒิปริญญาตรี 15,000 บาท พวกเราลูกจ้างสพฐทุกตำแหน่งเนี่ยไม่ได้รับตามนโยบายรัฐบาลในปีที่ประกาศนโยบายและแต่งตั้งรัฐบาลนะครับเราเป็นเรื่องรับเงินเดือนเนี่ยในปี 55 คือผ่านไปแล้วจากการตั้งรัฐบาลประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีได้รับเงินเดือนจากการไปยื่นหนังสือให้กับท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับเงินเดือนเป็นอานิสงส์ก็คือปรับเป็นฐานเงินเดือนคุณวุฒิปริญญาตรี 15,000 บาทตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนะครับ